ฮักกันนี่ดีกว่าสร้างกันเพิ่นว่าเนาะ
จ้า
เพิ่นว่า
เอาข้าเจ้าว่าให้มากินตำบักหุ่งนี่ให้เอาต้มปลาคอใหญ่ไปกินค่ะแม่
ฮักกันนี่แม่นที่อยู่ฟ้า
กินเหล้า เดียวว่าเหี่ยวโลด
เนี่ยแตกเลย
กำไฟผู้เขียวเนาะ
ผู้เขียว
ก็คือกับอยู่หอแห่งห้องเดียวกำ
จ้าจ้าแม่นี่ดอก
ไปก็ไปก็ต้องไปย่านนี่
สร้างกันนี่ว่าเลี้ยวแลตาโต
แล้วก็ไป
คือปลาใหม่มาป่องขอบฟ้ามาบังคือเพิ่นว่า
มันสิบ่สมบูรณ์
เมื่อตั้งแต่เขาพอกันอยู่หมอขอเนาะก็ขึ้นน้ำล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 ำอยากมายาม
ยายเพิ่นชวนมาเขาเรียกจะไปมาเด้ว่าสิมาบ่ไป
ไปพ่อกันอยู่หม้อขออันว่าย่ายนี่ที่ไปขายกล้วย3-4 แสน3 แสน
ของป่าย่างดี
โอ้ย สุดยอดบ้านเลย สุดยอดมากๆเลย
ท่านที่ว่าสั่นซีด้วยเนาะ
อยู่บ้านพ่อประดิษฐ์จ้า
โอ้บ้านเราติเนี่ย
แมนบ้านพ่อประดิษฐ์บ้านแม่
เลี้ยง
แม่แอลเกซื้อแล้ว
แม่ก็ขายของพ่อก็เลยไปเลี้ยงกล้วยที่สวนแม่ เพิ่นละ
เบิ่งสภาพเราแล้วเบิ่งสภาพบ้านเนาะ เจ้าสิว่าถ้าบ่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนี่ยก็บ่เดือดร้อน
ครับผมบ่เดือดร้อน
บ่เดือดร้อน แต่ว่าเราก็
แล้วใจรัก
อาศัยความว่าใจรักเนาะ
ใจรักนะ ต้นน้อย ของเขานี่มันต้นใหญ่แล้วเกิดปลูกก้อน
ปลูกก้อนเขาปลูกก้อนเพิ่น
ใบหนาพร้อมได้
นี่ล่ะสิตัดกิ่งขึ้นนี่ล่ะไป
ใบน้อยก็เยอะ
เป็นใบน้อยแต่ว่าหน่วยมัน
นั่นป้าหญ้าพ่อแล้วปลูกไว้
นี่ป้าหญ้าไว้ถ่ายเลี้ยงควายที่ข้างใต้
กินด้วยไหมโอ้ยพ่อ หมากดำมันนี่หวานสุดยอดเลย
ถูกว่างานลูกสาว
โอ้ยค่ะมันมาท่วมช่วงมันโ
เอารุ่น600เอารุ่น700ครับผม600นี่คือ2หน่วยได้ลูกคู่หนึ่ง
ลองบอ
เอามากินเอามากิน
ครับผม ชิกก็ต้องเอาคู่หนึ่งบ่
ช่วงมันโคบว่างหันมานี่หลายแดง
สนุก
กำคึกมือคนนี้
ชิกคู่หนึ่ง
เราบัดนี้เขาสิเลือกเอากิ่งแบบใดบัดนี้ ไปปลูก
ป้าหญ้าที่ไว้ถ่ายเลี้ยงควายช่วงฤดูแล้ง
ครับ
พอได้เก็บได้เล่ม เก็บได้เล่มช่วงฤดูแล้ง
หวานก็หมักม้อนห้อยอีกเด้
เอามันบ่แม่นของ
ป้าข้าวโพดก็ตายมาแล้ว
มันบ่แม่นหมากฮ้อนบ้านเฮาเนาะ
หมากม้อนนั่น
โอ้ยบางหันลูกสาวมาเก็บส่งไปกรุงเทพ10 กิโล
รองรับถ้าช่วงฤดูแล้ง กิน
เขาไปกิน
เอาไปปั้นไหมแม่
ช่วงแล้งนี่มันรู้สึกว่าอยากลำบากหายาก
แม่ปลูกเรื่องท่านบ้างปลูกบ้านเดือนท่านบ้าง
กินด้วยไหม
เด็กเดือนละบ่นี่ซุ่มนี่
อันนี้มันหมากน้อยตัวนี้
หุ่นสองเราหญ้าตายไม่กินหมดแล้วหุ่นสองตัวนี้กำลังขึ้นสวยสวยหุ่นสองแล้ว
เจ้าคือว่าเจ้าใส่ฝุ่นหลายอยู่
มันขึ้นรุ่นใหม่รุ่นแรกกินหมดไปแล้ว บัดนี้เลยกินรุ่นใหม่ บัดนี้สิพักกินซะก่อนสิไปกินข้าวโพดซะก่อน
ข้าวโพดมันนี่มันย่ามก็ทุก
ขายมันสูงกว่านี้
ย่ามกัน
โอ้มีน้ำเนาะปล่อยสายน้ำหยดใส่
น้ำน้องสาวน้ำมาเขาไก่มาเด้
จ้า
ตะกี้มันม่อนหมดดินี่
ตะกี้แมนหมดพุ่น
แล้วปลาอ้อยของแม่วะ
แมนหมดพุ่นมาแม่ลูกพูดพุ่น10 กว่าไร อ้อยหมดทั้งพุ่นอ้อยหมดเลยตัดนี่มาเป็นหญ้ากับม่อน
ขี้ซ้ายคือกันอยู่เนาะพอ
เป็นไส้
มันนี่มันก็สิขึ้นลงมันบ่ม่อน
ของลูกกระจัง
ม่อนมันมีตลาด
คือกันขี้ซ้าย
มันทั้งเนี่ยมันหลายมันเกิดหลายมันเจ็บบ่ทันมันบ่ไหวเห็นไหมเลยตัดออกปลูกหญ้าเลี้ยงควายจนจะถึงซะ
คันมันโคบคันมันโคบคือยังซุ่มซ้ำนี่
ใส่หัวเทียนให้น้องสาวเรา
เอาบ่ไหวนี่เอาบ่ไหวเลย เอาบ่ไหว
ขายหมักม่อนให้
มันเกิดคันมันเกิดโคบ
เขาไปขายเส
ตลาดเท่าไหร่คันงามปั้นเขามารับปั้นเป็นน้ำคนละ10 บาท ขายน้ำปูแซ่
เป่งมาแต่พุ่นละเป่งมาแต่พุ่นละตั้งเที่ยงพุ่นแต่ว่ามันมีร่องน้ำ
บ่ขายตลาด
มีร่องสายร่องน้ำเข้ามาแล้วก็ลอดเข้ามาแล้วก็ปล่อยลงมานี่
อันนี้หาตัดมือเช้านี่ตอนนี้
ม่อนนั่น
อันนี้ตัด
ม่อนยากินแล้วเป็นน้ำ
หาตัดไปใหม่เลย
ใส่เคี้ยว
เกี่ยวรถ
เคี้ยวเอาเป็นของฝาก
ของฝากจากพ่อดิ
กันวันเด้
ต้นใหญ่ต้นใหญ่ๆนั่นน่ะ
ฝากจากพ่อประดิษฐ์
ข้าวโลดข้าวจำ
พ่อประดิษฐ์บ่ทันได้กินเขาเนี่ย ก็ว่า
เอาไป
เอ้ยแม่พยายามพ่อประดิษฐ์นี่แหละแล้วฝากมาให้ไว้
โอ้ยบ่ได้เอาเคียงตัดหญ้ามามัน
แล้วสิบ่รับตาติ๊บๆพุ่นสิอุ้ย
เราก็สิเห็น
ตับปูเด้เอาแค่นั้นละ
ไม่เอาน้อยได้
เอาเป็นหอบนั่นที่เอาน่ะ
เอาน้อยๆอย่างนี้มันสิไปทุอุ่นท้องมันสิ
บัดนี้ไม่ว่ามันบ่พอกินได้สิไปปลูกแปลงผมยังไก่น้ำเตียงน้ำไงใส่นั่นก็สิปล่อยสปรินเตอร์ใส่แปลงนี้เลยสิปลูกอ้อยเมื่อซะสนองนี่ เลอะหญ้าออกปลูกอ้อยซะหน้าทุ่งนี่
คามันบ่พอกิน
พวกนั้นก็สิปลูกหญ้าปล่อยหญ้าปล่อย
คามันบ่พอ
เกี่ยวกับเขา หวานจ้วยๆปานน้ำ
โอ้ยเกี่ยวหญ้าประจำเนาะ
มองหันมันบ่พอกินก็
พอเราเท่านี้ล่ะ <laughs> พอประดิษฐ์เขาเอาหญ้าไปต้อนบักกึมเขาจ้านี่งามบ่พอเราปลูกแบบ ได้ดีเลยอ่อนดีดีแสดงว่าพอเราตัดอยู่เรื่อย
จ้ะ
ตัดนั่นล่ะตัดไปเรื่อย
ๆไอ้กึมเราก็สิดีใจโอ้ยยางคักเลยล่ะนี่
อันนี้เกี่ยวไปมื้อเช้ามันกินตัวนี้เกี่ยว
เราได้กินแต่มีกรอบเราสิได้กินนั่นนี่นี่ล่ะได้กินลาดหนามื้อนี้ล่ะ
แม่น
อันนี้เฟรนช์ฟราย
เป็นไฟเจ้
อยู่บ้านเราได้กินแต่มีกรอบ
ว่าคันอยู่บ้านเฮานี่ไล่สากบ่ได้เรื่องของไทยเฮานี่มันหลายบ่ได้ดอกนี่
จักแล้ว
ดีอ่ะดีดีดีแต่ว่าม่อนต้องนอนไงลูก
อุ้ยเฝ้า
ม่อนต้องนอนไงลูก
แทนที่อุ้ยสิได้เกิดพูด
คือว่าดีใจคักแต่คันได้มาจังซี่
พ่อเราเศรษฐกิจพอเพียงในเต็มที่อีหลีเลยเดินตามห้อยพ่อหลวงโฮแท้ ถึงสุขคักแล้วล่ะแม่แอลกับพ่อประดิษฐ์เขานี่
เมืองบ้านเมืองซองเราแล้วก็ถึงบ่เฮ็ดแบบนี้เราก็บ่เดือดร้อนแต่ว่าเราก็เฮ็ดเพราะว่าใจรักเนาะ
ใจเรารักคือว่าเราพ่อวัด
ได้บ่หน่อยเด้นี่ บัดนี้เฮาจังมันเกิดมาแค่ต้นหนึ่งสองต้นมันต้นบักใหญ่เดิหลายปียิ่งใหญ่ขึ้นเด้ใหญ่ขึ้น
อันนี้พ่อปลูกมาจากปีแล้ว
ปลูกได้ปีกว่า
ปีกว่ายังได้ขนาดนี้เลย
ได้ขายแล้วได้ขายหน่วยแล้ว
พ่อยังมีโครงการที่สิโละแล้วออกบ่นี่คือสิเอาอยู่แค่นี้
คือมันสิไว้ถ้าเป็นสมุนไพรบำรุงร่างกาย
จ้า
ช่วงอายุแก่
แต่ว่าหมากม้อนหมากไอ้อันเนี้ย ไรเบอรี่ติคือหยังก็
มัมเบอรี่มันเบอรี่
มัมเบอรี่
มันเบอรี่
มันกับบำรุงสายตาพอบ่แม่นบ่
เบิดทุกแนว9ชนิด 10 ชนิดอยู่ในนี่
จ้า
ความดันเบาหวาน โรค ไอ้ เขาเอิ้นว่าอิหยังน้ำมูลอิสระ
ต่อต้านอนุมูลอิสระ
น้ำมูลต่อต้านอนุมูลอิสระนี่คือ คนที่สิกำลังเป็นโรคมะเร็งสิเพิ่นว่ากำลังสิเริ่มขึ้น ถ้ากินอันนี้เข้าไปเข้าไปเข้าไป เมื่อละเล็กละน้อยเข้าไปนี่ มันสิบ่เจริญเติบโตเพิ่นว่ามันสิระงับ บ่แม่นยาแก้เด้
เป็นยาระงับยับยั้ง
เป็นยาระงับยับยั้งไว้บ่ให้มันเจริญเติบโต คันสุขภาพมันแข็งแรงเลือดลมเฮาดีแล้วทุกอย่างมันก็ต้องชนะมันบ่ล่ะ มันต้องแพ้มันต้องแพ้
แล้วตอนที่พ่อสั่งเพิ่นมาเนี่ยต้นประมาณใดพ่อ
ซ้ำนี่ล่ะจังซี่ล่ะ
โอ้
สั่งเขาเจ้ามา4มันเป็นเงิน 4,000 บาท
4,000เพิ่นให้เฮามาจากท่อน
4,000 บาท 4,000 บาทนี่ประมาณจัก เท่าไหร่ล่ะ400ท่อน
400ท่อน
ท่อนละ400ท่อน400ท่อนนี่ท่อนเขาสิตัดประมาณ5ตาดิ
จ้า
ซ้ำนี่ล่ะประมาณ4-5ตาเป็นท่อนเป็นท่อน
เฮาเอามาชำเองมันบ่พ่อ
ชำเองก็มาเสียบที่ถุงยางเสียบตัดตัดตัดแล้วก็
แสดงว่า ฝีมือพ่อในการชำเพาะปลูกบ่ว่าอีหยังก็สร้างเป็นคนที่ว่า
ชำเอง
มือเย็น
จักเย็นจักฮ้อนก็เทศไปตาม
เพราะว่า
ด้วยใจรักไหม
ผลผลิตที่ว่าตอบรับออกมามันก็โอเคนะพ่อ
จบป.4 ด้วยด้วยความพยายามเนาะส่งลูกจบปริญญาโทเบิดทุกคนเด้
จ้า
ลูกจบปริญญาโท
จังว่าอูเห็นอุ้ยสนุก
จบปริญญาโทก็
ก็เลยว่าเอ้าพ่อเราอุตส่าห์
ด้วยความตั้งใจบ่แม่นว่าขยันเกินไปบ่แม่นว่าเก่งเกินไปเด้อคือความตั้งใจว่า จังได๋ก็สร้างพ่อนี่มันบ่ได้เรียนลูกเอ้ย พ่ออยากให้ลูกนี่ ได้เรียนถึงที่สุดซะก็เลยส่งไป โอ้ได้ปริญญาโทเด้ทั้งครูเลยเด้พ่อ กรุงเทพเบิด คันฮักกันเฮาบ่ได้ฮักเล่นๆที่เฮาแบบเป็นพี่แบบน้องเฮาฮักแบบ ถึงพริกถึงขิงคือไปมาหาสู่กัน
นี่ล่ะก็ดีใจอยู่ว่าอู้จังพวกลูกนี่ก็บ่มีอิหยังได้พ่อก็คือว่าอยู่แบบวิถีชีวิตแบบโบราณอีหลีนั่นล่ะ
แม่นก็บ่เป็นหยังด้วยใจของเฮานี่คือน้ำหนึ่งใจเดียวกันสามารถว่าไปกันได้ ไปกันได้
ดีใจอยู่ที่
ด้วยความ
อีกอย่างหนึ่งก็เทิงพ่อก็ทักเนาะโอ้ยดีใจหลายอยู่เด้อยู่ว่ายากก็ได้มาเป็นลูกพ่อฟังทั้งนี้นำ
มัน ด้วยความ ภาคภูมิใจแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเลยมันจังค่อย กล้าทักจังค่อยกล้า เว้าลงไปจังค่อยกล้าเอื้อนเนาะ กันบ่คันก็ คนคันบ่อีหลีหรอมันว่ากันท่าใหญ่พุ่นหรอว่ากันบ่ทักกัน
แม่นอยู่ดอก
นอนบ่ว่าบ่เสียชีวิตมาเสี่ยงนอนนั่ง จ้างคนนอน
ครับผมแม่น
วันนั้นเราเสียคอเราสิจ้างพอเราจ้างคนงานประจำคนงานที่ไหนเรา พ่อใหญ่อ้วนบ่จักใส่ก็เดือนสิก็เดือนขอนี่ยังแม่ถามได้พอนะโอ้ยบ่จักใส่เดือน
นี่ล่ะตัวที่เฮ็ดให้พื้นดิน
ดินมันจงค่อยงามเนาะ
งาม
งามบ้านเพิ่นบ่มีจังซี่ใส่เดือน
เจ้าบ่มี เอาอาทิตย์ก่อนมาสิมา
ไม่บอกยังกันซะละ กี่บอกยานเหรอ นี่สิมาขังก็เลี้ยงนะ
บึ๊บบึ๊บบึ๊บ
มีหอนมายังจักก่อนเนี่ย
เขาบ่ต้องไปขายไก่เขาต้องขายนั่นเฮา
อันแม่คว้างนั่นแม่เห็นบ่
สอน
ลงไปทางล่างเลยอุ้ย เออนั่นล่ะ
เว้ยมานี่เว้ยมานี่มานี่
นั่นสุกอยู่
มานี่มานี่
ไหนอ่ะที่ป้อนมากันนี่มันมีหมด โอ้ย
<laughs>
กินขาได้บัดเนี้ย
บ่แม่น
เอามานำเนี่ย
บ่แม่นอัน บ่แม่นแล้วเราเอามันมากัดปากเว้ยแต่ยัง
บ่เสียไหม
แม่ ช่วงของแม่ออกมากับรุ่นนี้เลยแม่นบ่นี่
เป็นคือกัน
งากล้องพุ่นแล้ว โบไปเลย
เพราะว่ามันมีเวลารีใบไม่รู้ว่ารีใบตัวนี้
นับจากเมื่อนี้ไปอีกเพราะว่าเดือนบ่ติสุก
แล้วรีใบแล้วมันเลย
ประมาณสัก
มันเลยเป็นหมากเห็นบ่ขนมแม่ก็รีใบก็จะเป็นคือกันเลยตอนนี้เพิ่นได้รีใบคือกัน15มื้ออาทิตย์หน้ามากินได้
ประมาณนี้ที่บ่ทันได้ถิ่มเกสรอีกประมาณ15มื้อว่าติพ่อ
15วันประมาณ15วันเนี่ยก็เริ่มสุกแล้วนี่
มึงเนี่ยหน่วยดำๆหน่วยดำๆเนื้อดำมันสิสุก ยังจ้า
กินด้วยไหม
เรียบร้อย
อยากให้มาท่อม มันช่วงไหนเหรอ อยากให้มาเจ็บบางช่วงเก็บใส่กัน โอ้เจ็บ
ไปฮับ พ่อตา
ห่วย
บ่ไก่100กว่ากิโลนึง
แม่นอยู่บ่ไก่กันหรอวะ
ผลใหญ่ๆอ๊บ
ไม่อยากกินเลยว่า
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เก็บไปหัวหน้าเป็นทิมแน่น่ะ
จังมาบอกคนว่าเอาแกบมาโพะมัน เอาแกบมาเพมันจะฟูขึ้น
พี่เป็นหน่วยค่าเปียงไม่รู้ว่ามีเวลาไปเป็นหน่วยค่าเปียงพี่องค์ดูคักแล้ว
คน
พี่ค่าเปียงเลยว่าหอดว่ามีเวลาไปยายมันเป็นหน่วย
ธุรกิจรัดกลุ่ม
พี่เป็นหน่วยเหรอ เก็บบักอื้อมันจะเงินอื้อไปสุกไป หน่อยหน่อยหน่อยนั่นแม่ยังลงไปนี่แม่
เพราะว่าลูกนี่
ยัง
ลูกนึง
เนี่ยนี่เมีย
เมื่ออื้อมาสิเมื่อสุก
โอ้เป็นยังดอก
เอาบักอื้อใส่
หิวไว้บ่ล่ะ
ของฝาก
โอ้ตะไคร้ตัด
ของฝากเต็มรถเลย
นี่เป็นเฒ่าแก่ได้กันฝากซ้ำนี่นั่น
<laughs>
ฝากซ้ำนี่เป็นเฒ่าแก่ได้บอกให้
ตะกี้บ้านเฮาบ่มีอันสิโทรซื้อทางไกลติเพราะว่ามันบ่มีแนวของสิแม่
จ้ะ
ไอ้โทรจังซั่นนี่โทรซื้อติ
เออนี่
เขาจังส่งมาไปเอาไปซะนี่พุ่นเด้นี่
ตัวนั้นละดี
จังใด
ตัวนั้น
เอาต้นเพี้ยว
จังว่าแม่บ้านเฮาไปบ้านเฮาจังว่าเอา
เออต้นเพี้ยว